นี่อันนี้เอาไปใส่กันดู
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับผม หลังจากที่ได้เห็นการเย็บนะครับกระเป๋าตังหนังแท้นะครับผมไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำกระเป๋าตังหนังแท้นะครับผมก็คือการเย็บนะครับ ที่เหลือก็เป็นการเก็บงานนะครับผมก็คือตรวจเช็ดคราบกาวนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ ใช้น้ำมันสนนะครับเช็ด ทำความสะอาด คราบ ชอล์กนะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ลูกค้าออเดอร์มาทั้งหมด ประมาณ200 ใบนะครับ อันนี้ก็เช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเป็นกระเป๋าหนังออยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผม นะ จะลงคลิปการทำกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าหนังแท้นะครับผม กระเป๋าหนังแท้ 100% นะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับนี่ ก็หรือว่า เพื่อนๆหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าหนังแท้นะครับผมราคาส่งนะครับก็คือเอาไปขายต่อ ได้สบายนะครับผมงานเรียบร้อยนะครับผม นี่ เป็นงานพับขอบเรียบร้อยนะครับเป็นหนังออยฟูอัพนะครับข้างในก็จะเป็นหนังเฟอร์นะครับ ลายลิ้นจี่แบบนี้เลยนะครับนี่ ครับผม นะฮะก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือการแพ็คแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับผม สนอย่าเพิ่งแพ็คไป นะครับ รุ่นนี้ต้องใส่รุ่นนี้จะมีลิ้นกลางด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็กดติดตามนะครับผมการทำกระเป๋าหนังนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมกระเป๋าหนังแท้ราคาส่งนะครับจากผู้ผลิตโดยตรงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0624535267 นะครับผม ขออนุญาต นะครับ ส่งงานก่อนนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ